สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักไม้ใบทุกท่านครับผม วันนี้นายหัวมหาชัยครับผมวันนี้เราเอาไม้สวยๆมาให้ชมอีกแล้วครับท่านนี่ฮะเด็กชายเกษตรกำลังเรียงได้จัดอยู่ครับผม <laughs> ให้ดูสวยงามครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความสวยความงามของโกสนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็มีไม้หลากหลายทีเดียวครับผมของเรานี่มีใบกลมนะฮะหรือว่าโกสนใบกลมนี่เยอะมากครับตอนนี้ที่เรานี่มีประมาณสามสิบกว่านะฮะมีอะไรบ้างนะท่าช้างท่าเสด็จนะครับ โอ้เยอะฮะแล้วก็มีบางกอกมีอะไรอีกเพลินจิตนะมีตลิ่งชันครับผม บอกตัวนี้ก็คงไม่หมด <laughs> เอ้านะครับไม้ข้างหน้านี่ครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะเราเห็นไม้สวยไม้งามแบบนี้ครับเราคัดสรรไม้ดีมาให้เลยนะครับกับโกสนข้างหน้าเนี่ยสวยๆงามๆแบบนี้ครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ไม้ดีฮะวันนี้เรามีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะถึงสองร้อยเก้าสิบกันเลยทีเดียวครับผมกับไม้โกสนสวยๆงามๆแบบนี้ครับใครที่อยากจะเลี้ยงโกสนหรือปลูกไม้สวยงามราชาไม้ใบครับมาเข้ามาใกล้ๆครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการดูแลโกสนเราจะให้ น้ำอย่างไรเราจะให้ดินแบบไหนดีที่จะปลูกโกสนได้นะครับแล้วก็เราจะวางกลางแดดหรือไว้ในร่มดีฮะวันนี้นายหัวให้ทั้งสามเคล็ดลับนี้เลยครับผมนะกับการดูแลโกสนกันครับ อ่ะเด็กใจเกษตรเรียงไปเรียงไปเรียงให้ดีหน่อย <laughs> ทำให้ดีทำให้ดีนะโอ้ยนั่นนะเห็นไหมล่ะมีทั้งกุหลาบนะกุหลาบรสนี่สวยมากเลยครับผมนะนี่ฮะแล้วก็แผ่นดินทองเราก็มีครับนะราคาตั้งแต่ ร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบนะร้อยห้าสิบก็แล้วแต่ครับว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะฮะเอ้ามาครับ มากันเลยครับเราก็มาฟังกันว่าเริ่มต้นจากไหนดีครับเริ่มต้นจากการให้น้ำดีกว่าการให้น้ำนะครับน้ำที่เราให้มากเกินไปนะฮะน้ำถ้าหากเราให้มากเกินไปเขาก็แฉะครับถ้าหากน้ำมากเกินไปเขาแฉะนี่จะทำให้ ใบนะฮะใบร่วงได้นี่ฮะสำคัญเลยนะการให้น้ำนะถ้าให้น้ำเยอะเกินไปใบร่วงได้ครับผมมิฉะนั้นครับนายหัวเราจะให้น้ำอย่างไรดีครับถ้าให้เยอะเกินไปใบร่วงยังไงที่น้ำเยอะละนายหัวก็ดูครับผมถ้าว่าดินไม่แห้งนะเขาชื้นอยู่ตลอดหรือว่าแฉะเกินไปน้ำเยอะเกินไปเนี่ยใบจะร่วงนะครับถ้าใบร่วงเนี่ยเราก็ งดน้ำครับถ้าเราไม่งดน้ำรับรองครับว่าเหลือแต่ยอดนะถามว่าเขาเสียหายอะไรไหมฮะไม่เสียหายครับแต่นี่ฮะบางกอกสวยไหมครับแดงๆแบบนี้นะสวยงามครับเพราะอะไรครับเราให้น้ำแบบพอดีนะเราให้วันนี้อีกสองวันเราก็เว้นก็แล้วแต่ว่าดินแห้งขนาดไหนนะไม่ใช่ปล่อยให้น้องแห้งจนเหี่ยวไปอย่างนั้นไม่ได้ครับผมให้เขามีความชื้นในดิน เพราะไม้ชนิดนี้ครับผมถ้ายิ่งชื้นอ่ะมันยิ่งดีนะมีความชื้นในดินแต่ไม่ใช่ให้ดินแฉะนะชื้นนะฮะชื้น <laughs> ย้ำหลายรอบแท้ละนายหัวคำว่าชื้นนี่นะก็มีความชื้นในดินนะครับถ้าความชื้นดีเนี่ยก็เท่ากับว่าเขามีความสดชื่นนะบางทีเนี่ยแดดส่องมานะทำให้เขานั้นแห้งเหี่ยวครับผมใบจะคายน้ำออกเยอะพอน้ำออกเยอะแล้วเนี่ยใบก็เหี่ยวนะมิฉะนั้นครับวิธีการไว้เขาตรงไหนดีนายหัวกลางแดดเลยไหมนะกลางแดดนายหัวไม่แนะนำนะครับให้อยู่ที่แดดลำไรนะฮะแดดลำไรตรงไหนล่ะนายหัวก็หน้าบ้านเรานี่ครับแดดควรส่องสัก แปดโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเขาเป็นไม้ประดับแค่นี้ครับเขาก็สวยเขาก็งามแล้วครับผมไม่ต้องเอาน้องไปไว้กลางแดดเอาที่แดดหมายถึงว่าอะไรฮะแสงมันส่องถึงก็พอแล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปไว้แดดจ๋าหรอกครับนะแค่นี้เราก็ได้ความสวยสีเขาก็กัดขึ้นมาส่วนสีนะครับทำยังไงให้กัดสีเอานี่อีกประการหนึ่งแล้วฮะทำยังไงให้สีเขากัดไว้ในหัวทำให้สีเขาเด่นสีเขางามแบบนี้อ่ะ เคล็ดลับที่สองครับก็ปุ๋ยครับให้เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะออสโมโคสสิบหก สิบหก สิบหกหรือสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับผมนะนายหัวมีขายเป็นกิโลครับกิโลสองร้อยแล้วกันใครเอาก็กิงกลางตามเบอร์โทรข้างบนนี้ได้เลยครับผมนะศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับนี่เบอร์โทรโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนายหัวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยรับสายครับไม่ต้องตกใจนะว่าจะคุยกับนายหัวแต่มีผู้หญิงรับก็อย่าไปกังวลครับ <laughs> ภรรยานายหัวเองนะอ้าวนะครับผมคราวนี้ครับเราใส่ปุ๋ยตรงนี้แล้วนะฮะสี่เดือนครั้งหรือสามเดือนครั้งออสโมโคสแต่ถ้าหากว่าเป็นปุ๋ยนะฮะสูตรสิบห้า สิบห้านะสิบหก สิบหกทั่วไปเนี่ยเราก็ใส่ฮะหางช้อนพอไม่ต้องใส่เยอะนะครับนะเดี๋ยวน้องเขาจะกินปุ๋ยมากสำลักปุ๋ยทำให้ดินเค็มได้นะครับเราใส่เดือนละครั้งนะใส่ไม่ต้องเยอะหางช้อนหน่อยๆเนี่ยโยนเข้าไปฮะให้น้องเพื่อได้กินปุ๋ยได้นะครับผมนะแล้วคราวนี้ครับการแดดเหมือนที่บอกครับว่าเราไม่ควรให้โดนแดดสัมผัสแดดโดยตรงครับแค่นี้เขาก็สีออกแล้วนะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากให้น้องออกสีไวนะฮะไปที่ร้านเกษตรเลยครับบอกว่าซื้อปุ๋ยที่มีตัวกลางและตัวหลังสูงครับผมนะซื้อปุ๋ยที่มีตัวกลางและตัวหลังสูงครับปุ๋ยเกล็ดนะมาฉีดใส่ฟอกฉีดได้เลยครับผมนะอาทิตย์ละครั้งหรือสิบห้าวันครั้งก็ได้ครับเราไม่ต้องใส่ไปเยอะนะใส่หางช้อนก็พอแค่นี้คุณก็ได้ไม้ที่สวยไม้ที่งามแล้วครับนะมิฉะนั้นครับทำตามที่นายหัวบอกคุณก็จะได้ไม้สวยเหมือนของนายหัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าครับผมเราพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับทุกคนครับความสวยความงามใครอยากได้ไม้แบบไหนครับบอกนายหัวมาได้เลยครับโกศลนะถ้าเรามีเราก็จัดส่งให้ครับนะเราจะส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศครับไม่ต้องห่วงไม้สวยไม้งามดูฮะแบบนี้ครับผมทั้งเศรษฐีหาดใหญ่นะฮะนี่สวยไหมครับแม่ไม่ได้พูดถึงไม้กันเลยฮะบอกแต่เคล็ดลับวิธีดูแลท่าช้างต้นใหญ่ๆโตๆนี่ฮะไม้ใหญ่ไม้โตแบบนี้ครับเราให้กันในราคานี่ก็พันหาดใหญ่เอ้พันเศรษฐีฮะเราก็มีครับผมนะนี่ฮะ แล้วก็โชคอุดมทรัพย์นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวฮะเอาไปเลยครับพี่น้องครับนี่ฮะไม้ต้นใหญ่ๆสูงๆของนายหัวนี่ตั้งแต่ห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนนะฮะพี่น้องไม่ต้องห่วงฮะไม้ใหญ่แน่นอนครับเราไม่ได้วัดตั้งแต่ต้นกระถางนะเราวัดตั้งแต่นี่ฮะปากกระถางข้างบนนี่ฮะขึ้นมานะครับผมนะค่าขนส่งก็เราเก็บกันพอหอมปากหอมคออย่าเก็บเยอะฮะค่าขนส่งแพงมากแต่นายหัวเก็บถูกฮะ <laughs> มั่นใจได้เลยยี่ห้อนายหัวไม่อยากขายให้แพงฮะเพราะอยากให้ทุกคนนั้นได้ปลูกไม้สวยไม้งามครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วฮะใครสนใจไม้ก็ add ไลน์มาได้เลยฮะตามเบอร์ที่นายหัวให้ไว้แล้วกันครับวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ